สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องในตอนตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัฒน์ Official หรือที่ทาง Facebook ของเอกอภิวัฒน์นะครับ พี่น้องตอนนี้เราเสร็จงานแล้วแล้วก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง แม่ครัวอยู่นี่เพิ่นดี ดีพี่น้อง ก่อนกลับนะครับเพิ่นก็เอิ้นมากินข้าวกินน้ำนี่อันนี้ก็คือทีมงานแดนเซอร์ของเราก็มากินข้าวกินน้ำกันทุกๆคนเลยนะครับพระเอกนางเอกก็มา
เออ เครื่องเป็นทีเด้อท่านให้ ท่านโจ ท่านหมาน กินข้าวกินปลาเที่ยวพื้นที่
ยังไม่อิ่มเหรอ หรอ
ประมาณสองสามโมงเป็นต้นไปสองโมงกว่านี่
อากินหลายๆกินหลายๆ เอ้า
จะถวายกฐิน
ก็ได้ทั้งกินทั้งถ่ายมันก็ไม่ได้เปล่าต้องกินเสร็จก่อนค่อยมาถ่ายเปล่า
สองเพลงเด้อ
อืม
โยมทุกคน
ขนมอะไร
ประมาณสองโมงเป็นต้นไปเด้อ
ขนมอยู่ไหน อยู่บนรถแล้ว
นี่ว่าท่านเก็บเกี่ยวดอกเขาว่าท่านได้
ค่อยกินเถอะเอาไว้ให้พี่กินเถอะ เอาไว้ให้พี่กินเถอะ
เกี่ยวทำงานที่เหลือข้าวเดียวเพราะว่ามีเงินเขา มันต้องรีบก็ต้องเร่ง่
นี
เอาพอดีพองาม
พุ่นน่ะอาพวงกันอยู่พุ่นพี่น้อง อิหยังกินน้อทางนี้
มาครับขอบคุณครับ
อืม
จะได้เดินทางไปชัยภูมิต่อ
เหรอไหนลองพูดคำว่าแบบขนมจีนสิ
ขนมจีน
ไหนไหนพี่พี่พี่พูดสิบ้านพี่พูดยังไง
เอาบ้านเดียวกันนั่นนี่โคราชนี่
เขาพูด
เอ้าอันคือว่าข้าวปุ้น
เอากับที่สะเกตเขาเอิญเขาปุ่นเนาะ
เต้
จีนจีน บอกค่ะบ้านฉันเอิญเขาปุ่น
ได้ใส่ถือถือกล่องกับที่สกีจ้า
หนูศรีสะเกษกับจีนก็แต่คนละอำเภอเด้อ
น้องเป็นคนราศีสไล
บ้านน้องปลูกหอมแดง
ไหนเรือไฟบอก
นี่อันนี้อำเภอใดนี่
ขนมจีน
ว่าเขาเกิดอยู่กรุงเทพเขาไปอยู่ในศรีสะเกษ
งานแข่งเรือละสีสไล
จะมากรุงเทพไส
ไปไม่ไกล บ้านขุมคำเมืองหอมแดงหรอกพี่
เออ สาวอันงามหอมแดงมันคุ้มคำ
โดย
เออ
นักร้องสาวเสียงสมอยน้องน้อย
น้องน้อยสำออย
วางตัดเนาะ
ด้วยบทเพลงน้อยไม่ตายอ้ายอย่าย่าน
เอาลองมากันน่ะ
ลองมาถึงที่
เอา
มาทางเขาที่อยู่
มีผลงานเพลงก็คือจังหลองมาถือขี้
มันไปมันมันเป็นแบบงานไหลเรือไฟนะ มันไหลไปหอดราศีสไลด์
ขนมจีน
ขนมจีน
โอ้ยแสบอยู่บ่เนาะทางนี้เนาะกินบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ
เพิ่นหิวเพิ่นลูก
คือสิอันจังใดนี่
เปลือกบักแตงโมเลยจะกินไปน้ำเนี่ยนั่น
เอานี่ ซอสเหยาะใส่
ใส่เหรอเด้
ใส่ละติ
ใส่แล้วนวดบอกครับ
อย่าโยกแขนขึ้นเอี้ยเขาที่ว่าคนตายน้ำ
หามัน
การพูดมันจะประแดด
งามเด้อน่ะพวกเนี้ยผู้งามอ้าย
หน้าปันลันอยู่เว้ยโอ้หน้าหน้ามึงไม่คิวเนี่ยงามอ่ะ
เออ งามผู้ใดว่าบ่งามนี่เถียงเลย
ก็จิตโปมบวชซี่เนี่ยเว้ย
คือวางสั่นเนาะนี่แฮงงามนี่โอ้ยเห็ดเหรออันนี้อาบน้ำแล้วทำไมทำไมล้างตาไม่ร่อนนี่
ขาบแล้วพื้น
ในซ่องกระจกป่ะนี่อาบน้ำหรือแลนผ่านเอา
แลนทาย
โอ
ยัน้
ย
เพื่อว่า ยันรถออกก่อนเลยมากินข้าวก็ยันก็ยัน
อยากมากินข้าวว่าท่านมูอยากเขากินเบิร์ดก่อนเออเป็นยังสั่นเนาะ
หนังไก่อกเขา
เออเออเอาพ่วงล่าแล้วเอาพ่วงล่าแล้ว
พูดดิขนมจีน
ขนมจีน
พูดดีๆอย่าจิก
ขนมจีน
ทำไมต้องจิกปากไม่พูดดีๆ
ขนมจีน
โอโอเค
อ้าวมันไม่เหมือนตรงไหน
โอเคชายแท้เวอร์
สุดๆมีบางแนวโอ้ยคนดังคนดังพี่น้องพบปะว่าล่ำล่าเนี่ยบ่
ก็ล่ำลาดพี่
<laughs> เฮ้ยพี่นาได้มาอีกบ่นี่แม่พี่นาได้ไปได้มาอีกบ่
ไปหาขายบัตรมาสั่น ว่ามันมี ว่ามันมีเป็นก้อนโอโย่ไว้เดี๋ยวนี้แม่ไปขายบัตร
เออมือแรกนี่ล่ะมือแรกนี่ล่ะได้ตัวใดนี่ทั้งนี้ <laughs> มือแรกล่ำอยู่ภูเขียวชัยภูมิแม่บ่แต่ว่าอันแม่นไปเบิ่งเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ในวัดเป็นเสียงบ่ก้องปานใดออกไปข้างนอกม่วนม่วนอยู่ในวัดมันรั่ว
อันมันค่าศาลาค่าอิหยังหลายแม่เสียงมันก็ตีกลับไปกลับมา
รถต้องกลับเอออาวันนี้
อืม เอาแม่ได้กลับกันนะครับสวัสดีครับไปพอกันใหม่เด้
รถยะ
อ
ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันเก็บ
บ๊ายบาย
หมู่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
โอ้ยว่าท่านแล้วอยู่นี่กะกลางกินท่านแล้วอยู่บ่
เออหลายคนโอ้ขยะ
อะไรอ่ะพี่แยม
เก็บรวมกันมาเป็นกองนะแล้วรถขยะมาเอาไปข้างนอกหลาย
ไปกินกับเขาหรือยัง
รถขยะ
นี่ถ่ายนี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ใส่ฟิลเตอร์ให้นี่ไม่ได้แกล้งคน
มาชอบมาแต่ถ่ายเดี๋ยวคนอื่นนะ
<laughs> ทำไมล่ะ
เออ
แกล้งใช่ไหม
ก็ใส่บ็อกเซอร์อยู่เนี่ยจะมาถ่ายได้ยังไงมันไม่สุภาพดู
<laughs> ก็เป็นชายแท้ปะวะ
เออมาถ่ายคนอื่นมาถ่ายทำไม
แกงอ่ะนี่ถ่ายแกงแกงแน่เลย
เพิ่งเลื่อนดูรูปฮาโลวีนแต่งหน้าฮาโลวีนเหรอ
ไม่หน้าสดนี่คือฮาโลวีนนี่ก็ฮาโลวีน
ฮาโลวีนเลยค่ะหน้าสดใสสะอาด
<coughs>
นี่ค่ะฮาโลวีนตัวจริง
นี่ตัวจริงเหรอ
ชอบมาถ่ายคนอื่นเดี๋ยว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 
อ้าวก็ให้ถ่ายหน่อยดีวะ
เป็นผู้หญิงยังไงคะมีหนวดมีเขาคะ
ไหน
นั่นนั่น
ส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นแบบยุคใหม่
ช้างช้างช้างเร็วถ่ายช้างเร็วๆเนี้ย
นี่โตเต็มที่ได้ยังเนี่ย
ยัง
หรอ
ยังโตได้อีก
โตได้อีกเหรอ่
ใช
อุ้ย
แล้วแต่
เออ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 เอกสูงเท่าไหร่
เอ้า อะไรนะ
สูงเท่าไหร่
พี่ ร้อยหกสิบสาม
ว้ายไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบหรอ
ไม่ถึง
ดีเวอร์สูงร้อยหกสิบสามไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบ
เขาเอามาแต่พอเดินเขาแบบว่าเอามาแบบพอประมาณ
มาก
<coughs> พอดีพอประมาณ อ่ะไม่ใช่หมอลำขึ้นรถหมดแล้วหรอ เขาจะด่านี่แล้วนะ
ต่อไปพระแล้ว
เดี๋ยวนี้ขึ้นรถบัสก่อน เฮ้ยจะว่าเตือนอันใด อันไหนอ่ะไม่เยี่ยมใส่กล่องให้แน่นี่ คือบ่ยิ้มยิ้มบ่ได้น้ำมันเฮียบ่ <laughs> นางเอกแต่งไทยอย่างเนาะ อ่าเดี๋ยวพาไปเดินเลาะ เวทีนิดนึงนะครับนี่ตอนนี้เพิ่นกกำลังเก็บเวทีแล้วพี่น้องทีมงาน คนเบื้องหลังก็เก็บ อุปกรณ์มาก่อนมูกับหลังมูนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะครับก็ใกล้สิแล้วเดี๋ยวจะตามกันออกไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้รถบัสก็ คนครบก็จะออกแล้วนี่อันนี้ ทีมพระเอกอุ้ยนี่อันนี้เอกอภิวัฒน์นะเนี่ย นี่อันนี้หัวหน้าบูธนะครับนี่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 ทีมพระเอกของเรานะครับโอเคครับพี่น้องเมื่อแรกเข้าไปเจอกันนะครับ เมื่อแรกไปพอกันที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องชัยภูมิมาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอกขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายนะครับทุกคนครับ เอ้ยตาคือหีบแต่